ระหว่างวันที่ 17-19 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับทีมพระอาจารย์และผู้ประสานงานชมรมพุทธศาสตร์สากล ได้จัดอบรมศีลธรรมให้แก่นักเรียน โรงเรียนวัดลาดบัวขาว ทั้งโรงเรียน ตั้งแต่ช่วงชั้นอนุบาลที่ 1 ถึง 2 และชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 จำนวนกว่า 500 คน ณ โรงเรียนวัดลาดบัวขาว เขตสะพานสูง กรุงเทพมหานคร โดยได้รับเกียรติจากนางปานจิต เอี่ยมเจริญ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดลาดบัวขาว เป็นประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนางสาวสุภาพรหอมนาน ครูผู้ประสานงานโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก หรือ V-Star ได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธี และได้รับความเมตตาจากพระครูปทุมบุษโยภาส เจ้าวาดวัดลาดบัวขาว เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ได้แสดงพระธรรมเทศนา และให้โอวาทแก่ผู้บริหารสถานศึกษา คณะคุณครู รวมทั้งนักเรียนที่เข้ารับการอบรมทุกคน จากนั้นทุกท่านนะครับได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า จากนั้นผู้แทนเด็กดาวแห่งความดีเด็กดี V-Star ผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลกนะครับได้กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ และกล่าวคำฝากตัวเป็นศิษย์ ก่อนที่นักเรียนทุกระดับชั้นครับจะได้ฟังบรรยายนะครับจากพระอาจารย์ชมรมพุทธศาสตร์สากลเรื่อง เด็กดีมีวินัย รักศีลห้ากตัญญูรู้คุณ มีมารยาทแบบไทยๆ นอกจากนี้นะครับน้องๆยังได้มีโอกาสทำความดีด้วยการเข้าฐานกิจกรรมวัฒนธรรมชาวพุทธครับร่วมกับกิจกรรมสันทนาการฝึกการปฏิบัติจริง ผ่านบทฝึกนะครับ7บทฝึกให้ชีวิตที่ดี ตั้งแต่ฐานที่1นะครับมีการเดิน การถอด การวางรองเท้า มหาสนุกครับ ฐานที่2การทำความเคารพปฏิสันถานคุณครู ฐานที่3การเช็ดทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ เมื่อจบฐานกิจกรรมนะครับพระอาจารย์ชมรมพุทธศาสตร์สากลได้สรุปความรู้ที่นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมในฐานต่างๆ ในช่วงวันสุดท้ายของการอบรมนะครับท่านผู้อำนวยการปานจิตเอี่ยมเจริญ ได้กล่าวปิดการอบรม พร้อมทั้งกล่าวขอบพระคุณนะครับอนุโมทนาบุญกับคณะคุณครู แล้วก็รวมไปถึงได้มีการกล่าวขอบพระคุณชมรมพุทธศาสตร์สากล ทั้งพระอาจารย์และผู้ประสานงานจากทางชมรมที่มาช่วยเป็นวิทยากรในการจัดการอบรมครั้งนี้ พร้อมกันนี้ครับน้องๆนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงปีที่ 6 จะได้รับสมุดบันทึกความดี 3 2 1 ครับจำนวน 300 เล่ม เพื่อนำไปเป็นบทฝึกให้กับตนเอง ก่อนที่จะมีการถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกันนะครับ ซึ่งโรงเรียนวัดลาดบัวขาวเป็นหนึ่งในโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก เด็กดี V-Star ดาวแห่งความดีผู้นำฟื้นฟูศีลธรรมโลก พร้อมจะร่วมสร้างเยาวชนให้เป็นคนเก่งและดีควบคู่ไปกับศีลธรรม อนุโมทนาบุญนะครับกับผู้ที่มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมครั้งนี้ด้วยครับ